จงมีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ มัทธิวบทที่แปดข้อสิบ เมื่อพระเยซูทรงได้ยินดังนั้นก็ประหลาดพระทัยนักตรัสกับบรรดาคนที่ตามพระองค์ว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าเราไม่เคยพบศรัทธาหรือความเชื่อที่ไหนมากเท่านี้แม้ในอิสราเอลนายร้อยชาวโรมันนายหนึ่งเข้ามาหาพระเยซูและทูลขอพระองค์ให้รักษาบ่าวของท่านที่กำลังเจ็บป่วยอยู่แต่แทนที่เขาขอให้พระเยซูเสด็จไปทำการรักษาที่บ้านของเขาเขากลับทูลว่าขอพระองค์ตรัสเท่านั้นบ่าวของข้าพระองค์ก็จะหายโรคไม่เคยมีใครมีความเชื่อในฤทธานุภาพและสิทธิอำนาจในการรักษาของพระเยซูมากเท่านี้มาก่อนและสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้พระเยซูทรงประหลาดพระทัยนักนายร้อยท่านนี้ไม่ใช่คนยิวและไม่ได้เป็นแม้กระทั่งผู้ที่ติดตามพระเยซูคริสต์แต่เขามีความเชื่อมากกว่าสาวกของพระเยซูเสียอีกการมีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่นั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับการมีประกาศนียบัตรศาสนศาสตร์หรือการที่ท่านอธิษฐานได้ยืดยาวเพียงใดแต่เกี่ยวกับความเชื่อที่สามารถนำความจำกัดออกไปจากทางของพระเจ้าได้ต่างหากล่ะ พระเจ้าทรงมองหาผู้ที่มีความเชื่อสูงให้เขาเป็นผู้นั้นที่ สามารถ เชื่อในพระเจ้าและทำการอัศจรรย์ได้เราจะเป็นผู้นั้นและเราจะเชื่อว่าพระเจ้า ทำการอัศจรรย์และพระเจ้าจะประหลาดพระทัยในความเชื่อของเราไม่ใช่ในความสงสัยของเราให้เราเป็นผู้นั้นที่กล้าที่จะเชื่อและอธิษฐานขอสิ่งใหญ่ๆเป็นผู้ที่กล้าที่จะทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเหตุให้พระเจ้าทรงพอพระทัยไม่ว่าระดับความเชื่อของท่านจะอยู่ระดับไหนนี่เป็นเวลาแล้วที่เราจะก้าวไปสู่อีกระดับหนึ่งที่มีความเชื่อที่ใหญ่ขึ้นพระเจ้าทรงกระทำสิ่งใหม่ๆเสมอแต่สิ่งเหล่านั้นจะไม่เกิดขึ้นด้วยความเชื่อที่สบายๆและธรรมดาพระเจ้าทรงมองหาผู้ที่มีความเชื่อสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นและพระเจ้าจะทำการยิ่งใหญ่ให้แก่คนนั้นและท่านเป็นคนนั้นแหละครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระองค์พระเจ้าที่ไม่เพียงแต่ทรงตรัสและการอัศจรรย์เกิดขึ้นเท่านั้นสถานการณ์ก็กลับตาลปัตรเท่านั้นอย่างอัศจรรย์และชีวิตของพวกเราก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงขอทรงช่วยให้พวกเรา มีความเชื่อมากๆและอธิษฐานขอสิ่งใหญ่ๆมากขึ้นลูกปรารถนาจะเป็นผู้หนึ่งในท่ามกลางที่มีความเชื่อมากๆเสมอ และพระองค์จะสามารถทำสิ่งที่เหมือนเป็นไปไม่ได้ในสายตามนุษย์ให้มันเป็นไปได้เพราะเรามีความเชื่อในนามพระเยซูเอเมนขอพระเจ้าประทานความเชื่อให้ผมและพี่น้องนะครับมากๆสูงขึ้นเรื่อยๆ ในนามพระเยซูเอเมน